เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันกับเกม Zenless Zone Zero อีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้จะมาเล่น ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะผมหวังว่ามันจะเป็นไอที่มันรีนะครับ ไอ Deadly Assault ผมจำชื่อไม่ผิดครับไม่รู้เหมือนกันไอ quest มันขึ้นของ โรแลนด์นะครับก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองดูครับหวังว่าจะใช่นะครับ แล้วจะบอกว่าเรามีทีมด้วยนะครับผมโอ้โหทีมเรามีทีม3คน3คนแล้วก็2คนนะครับ ทีมไม่ครบครับทีมสุดท้าย มา จะได้เล่นไหมอ่ะ เอ้ยใช่ว่ะ Deadly Assault จริงด้วย เนี่ยเล่นเป็นจิงกี้นะครับผมแหม เป็นจิ เริ่ม ครับผมเบนจิ นี่ไงได้แล้วครับมา แหมโอ้ไม่ได้ดูแต่ แหมเห็นเขามีคอนเทนต์กันก็อยากเล่นบ้างครับ Sacrifice Bringer Corrupted Pompeii Notorious Marionette โอ้ my god 3ดาว4ดาว5ดาว6ดาว7ดาว8ดาว9ดาว6ดาวได้โพลีโครมอยู่นะได้มา300นะ มีวันรีไหมนะ Deadly Assault With their weakness and disaster Revo Line Challenge Detail นี่มี Grow Stronger ยิ่งน้อยยิ่งเก่ง โอเค Line up Lock and Reset Agent and Bamboo cannot be used repeatedly โอเค ใช้ซ้ำไม่ได้ ต้องมีหลายทีม โอเค เลือกบัฟได้ โอเค เราเล่น The Bringer ก่อนดีกว่าครับ มา 20,000 แต้ม กันกายภาพ โอเค When inflicting an attribute anomaly ติดสถานะหรือ disorder จะได้ laser focus เก็บได้6 stack laser focus จะเพิ่ม crit rate เวลามี3 laser focus จะเพิ่มระยะเวลานั้น เพิ่มระยะเวลา5วิ โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย A chant อะไรอะ chant คืออะไรเขามีท่าไร่อะไรครับ แล้วปอมเป้ล่ะ ปอมเป้แพ้ไฟครับ ติดสถานะ remove 1 stack battle harden increase the damage taken อ๋อ ต้องทำให้ติดสถานะบ่อยๆใช่ไหมก็คือต้อง anomaly อันนี้ไม่ anomaly อีกอ่ะเดี๋ยวดู ร่างจริงถูกซันร่าง partner mate ice โอ้ เราเล่นนี้ก่อนดีกว่าให้กันครับ สำหรับ ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สู้กับ Sacrifice ก่อนเดี๋ยวครับ Bringer Bringer เพิ่มการโจมตีโอเค โห ไอ้ buff เนี่ยไว้เล่นกับ Disorder Agent Attack Increase by 20% กด ulti ได้นี่ โอเค Basic Attack Dodge Counter EX Special Dash Attack Oh my god Oh my god เราใช้อันนี้แล้วกัน มาครับ ตีนี้เราจะเอาแค่2คนเท่านั้น
出動
มีอยู่แค่นี้ครับ
出る？
มันมีอยู่แค่นี้ไม่ใช่อะไร
この道義を貫き通す。
มา แล้วก็เอาน้อง น้องอยู่ไหนเอาน้องอยู่นี่ครับ เพนกวิน เพนกวิน Let's go ล็อกกันล็อกนะจ๊ะ ห้าม reset นะ เฮ้ย ถ้าจะรีใหม่ก็ ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้อง reset โอเคครับ มา เจอพี่อะน้อง มีบี LM2 นะครับ แหม เผื่อใครไม่รู้ ผมสุ่มมั่วๆมาได้เฉยเลยเว้ย แล้วไม่หลุด rate สักรอบเลยนะ มีบี ผมโคตรโกงอะ
刀はもう鞘。
มีบี M2 เวลานางตีครั้งที่5เสร็จมันจะได้ stack มานะครับ ถือว่าดีเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ตีเรามา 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 ตีเรา ตีเรา ตี ตี เอ้า ไม่ใช่ ตี ตี ตีเรา เออ จะปัก ธง you know อ๋อ อินทรัพย์ตรงนี้ใช่ไหม อินทรัพย์ตรงนี้ใช่ไหม เออ เรียบร้อย
我、
ว่าเด
修羅にもなろう。
สายลมแดนเหนือ เย้
一刀無影。
เหมัน
勝利を上となし、
ผันแปร
動乱はこれに次ぐ。
ปัก ปอก แปก ปุก
破竹のごとし。
เออ
終わりだ。
เฮ้ย ถันบอลนะ 20,000 ไม่น่าทันแล้วนะ มาเดมาเด เอาเวลา แตก แค่สแต็กนี้ก็พอแล้ว
終わりだ。
เออ ตีดิจะแพรรี่ สวย ขออะไรได้อย่างนั้นจริง
この刀に誓おう。
ๆแค่มันพันจ้า เจ้า ว้าว
回って回って。
ซับปื้อ อืม ปาก ปาก เออ สายลมแดนนี่ฮะหนึ่งได้ชื่อท่าใหม่แล้วครับ
刀はもう
ชื่อท่า M6 M6 ผมชื่อเนี้ย เท่ดิ ชื่อดิ ผมมีพลิกเลย ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง สะบัดสะบัดสะบัดปาก มาดิเล่นโซของกูไปแล้วนะเว้ย มาดิ เอ้ยอติ
ちょ、じゃん。
เขาเรียกว่าขนโลก อือหือ เท่าไหร่อะ20,000ปะไม่ได้ดูเลยครับเมื่อกี้3 นาที เท่าไหร่30,000โหแม่งเดี๋ยวไอ้นี่แค่คนเดียวนะไอ้ยนี่แค่สองคนนะแล้วทำไมโซคาคุแต้มมันเยอะสุดวะ แล้วแล้ว เรามาดูนี้ต่อครับ ปอมเป้ อันนี้แพ้สถานะส่วนอันนี้ โอเค เราอันนี้ก่อนเดี๋ยวครับ เล่นอันนี้ด้วยมาเพิ่ม buff damage เนาะ ไม่ทำไมเป็นภาษาเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวนี้เราเล่น ตีนี้ครับ
まずはメイド長リナ、
มา
お使いいたしますわ。
หัวไตนะ ไม่รู้ถึง20,000หรือเปล่านะผมพูดตรงว่าอาจจะไม่ถึงครับตีนี้ไม่ค่อยเก่งแต่ผมเปลี่ยนของน้องคนหนึ่งด้วยนะ ผมให้น้องใส่ ไออาวุธอีเวนต์เลยครับผมไปหาแล้วว่าของอัพอยู่ไหนแม่งอยู่ใน item แล้วเหรอครับแค่หาไม่เจอไม่ได้หามากกว่า
我はここだ。
ผมมันตันช้าเหมือนกันนะเนี่ย เราอาจจะต้องตีสด นี่ไงร่างมัน
ええ。
一緒に頑張りましょう。
まあ。
โอ้ยเอา destroy clone นะ destroy clone
準備できましたよ。
正気に戻れ。
แรงอยู่วะแรงอยู่วะแรงอยู่โอ้ยแรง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  เดี๋ยวรอมันเสกเพื่อนมาเดี๋ยวไหม
この場で正してやろう。
หมาผมจะตายแล้วทีนี้
いってらっしゃい。
อืม
存分に震えてくださいまし。
ตืดตืดตืด
準備できましたよ。
逮捕するぞ。
ขอ ฉับฉับทุบ เรื่องยักษ์สะบัดโม่อุ้ยแรงแรงแรง โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มันจะเกินไปแล้ว มันจะเกินไปแล้ว เออโห14,000ยังไม่ถึงเลยนะตีนี้
ぶれない。
ไม่เป็นไรครับเราไปเก็บพี่ไปเปอร์เอา โอ้โอ้
今すぐ仕置きがいるようだ。
ปอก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 
罪を償わせ。
恐ろしきはよくないにある。
เอางี้ก่อน14,000ถึงไหม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
危ないですよ。
私でいいんでしょうか。
ผมว่า14,000ก็ไม่ถึงว่ะ
いや、いや、いや。
โอ้ โอ้ โอเค
お縄につけい。
ถึงว่าถึงว่าถึงว่า
お客様のために踊りましょう。
<laughs> ไม่หวังไม่หวังเอาอันนี้ละ ไม่ถึงครับ14,000ไม่ถึงเลย เฮ้ย ไม่ถึงปะวะ ถึงวะถึงวะ ไม่ถึงวะ เอ้ยถึงเกินมา27จะเป็นอะไรครับนี่ไม่ใช่ทีมหลักที่เราต้องการจะเล่นนะครับ อีกทีมหนึ่งของเรามันอยู่ตรงนี้ต่างหาก มา ก็จะได้5ดาวนะ มันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยใช่ไหมโอเค อันนี้อยู่นี่
火力
มา
上げちゃ。何のご用ですの？
หวานจังเนี่ยโอ้คุณ ขอไป ตึ๊ดตึ๊ดที่ไหนวะเนี่ย แฮร์รี่ นี่เจ้า เดี๋ยว ลุง ลุง จะเกินไปแล้ว
スパイラルエンジン。
เอ้ยลืมไพเปอร์เรา M6 แล้วนี่หว่ามันปั่นนานขึ้นครับ มุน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 
シートベルト締めとけ。
เนจิ ยาเต้า
このラウンドもオーライ。
หนังตัววอลัน แอป บอล
バイパー
เฮ้ย
極上の流れ星。
โอเคไป
もうね頭。
อ้าวเดี๋ยว เรียงผิดแล้วแหละไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
ぶっ飛ぶね。
สตัน เออ
炎が私と踊ってる。かっ飛ばしますわ。
เงี้ยว
邪魔だ邪魔だ。
โอ้ยเลือดหายเป็นข้อ บอกได้คำเดียวว่ารอบเป็นแข้ง จังหวะนี้
よかった。手を貸そうか。カーニバルの始まりだよ。
เบอร์นี่คือฮาจิมาริโอ
そういうのしっかり捕まってろ。
นี่แน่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 วิซอเดอร์ แฮร์รี่ โอ้ย โอ้ยโอ้โหเกือบ ต้มโอเค
ホームランですわ。
โฮมรันเดสวา แล้วก็ดีซอ เดอร์ แฮร์รี่ อ้าวดิซอเดอร์อีกแล้วดิซอเดอร์ มาดิ นี่ไง500,000เออ มุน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  ปอง
もっと笑ってよ。ノーストライクですわ。
เบิร์นปะเรียบร้อยเบิร์นดิซอ เดอร์ มุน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 แล้วก็เปลี่ยนตัวตบกระบาล อันติ
スーパー
เวทยี่เลยไม่หา อือหือเต็มเต็มล้านหนึ่ง1 ล้าน
アクセル全開。
โดนไปดิโดนไปดิ
よっ、狙わ
อืม ตบกระบาล
極上の流れ星。手を貸そうか。
อย่างนะ900,000 ดิซอเดอร์เอาไม่มีด้วย ยา เออ
バーニス、休憩休憩。
เบอร์นี่ซื้อ
ウベルトに決めとけ。
อือหือ จะเป็นอย่างเวอร์อะ <laughs> มัน3 นาที3 วิทุกคนเลยวะ40,000แรงกว่าเมียบีไปเลย แล้วทำไมตี้ที่เรารักที่สุดอย่างน้องโคลินถึงเบาสุดวะ เราจ้างมาเลยครับ ไม่ต้องคิดมาก เยี่ยม มันดูคะแนนได้ปะ40,000อ๋อมีบีได้แค่30,000นะครับ อย่าแล้วอย่าให้มีบีมีนี่นะ โอ้เปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยเหรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันเปลี่ยนความสามารถมันเปลี่ยน skill ได้ปะ เปลี่ยน buff เปลี่ยน buff ถ้าเปลี่ยนได้จะดีมาก เอาเปลี่ยนได้ไหม มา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 ลอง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 ใหม่ ขอโอกาสแก้ตัวอีกสักครั้ง <laughs> ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับตีเราก็ไม่ห่วงจริงๆเลยขี้เหร่น้องขี้เหร่50ขี้เหร่50โอเคแล้วแต่ว่าขี้ damage น้องยัง120ไปเลยครับ ปึ๊บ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 ปึ๊ เออ แผลไป
懲らしめてやる。逮捕するぞ。
ขับถูก
恐ろしきは見てないにあらず。
เลื่อนมันสดๆนั่นแหละ
この場で正してやろう。ていやはっ
อือ โอ๊ย Destroy Cone
正気に戻れ。
恐ろしきはお客様のため踊りましょう。
ไปเพิ่ม damage เดี๋ยว
私できました。己が罪と向き合え。
เอาไม่โดน โอ้ย แม่งปั่นป่วนจริงไอ้พวกนี้ โอ้ย
一緒に頑張りましょう。
มาดิแทงเลยสตัน
準備できましたよ。
逮捕するぞ。
7,000อยู่เลยไม่น่าทันแล้วแหละนั่งมันแล้วกันนะคงละ
見つけた。
無礼者。
แต่มันสนุกนะพูดว่าไม่ได้ครับ ถ้าไม่ใช่ DPS เช็คอาจจะดีกว่านี้
存分に震えてくださいまし。
今すぐ仕置きがいるようだ。はっやっほっやっ。
正気に戻れ。
恐ろしくは見てないにあらず。
14,000สักรอบไป
パーフェ転戦の時。
15,000แล้ว โอเคเกินมาผมมากกว่าเดิม1,000คือมันไม่ทันจริงๆว่าตีนี้ช่างมันแล้วกันนะ มันได้แค่ช่างมันครับเราไม่ได้ปั้นมาดีขนาดนั้นนะ ผ่านชิวได้ก็โอเคแล้วครับ <laughs> ชิบหาย ไอ้วิยาเบียโกงเกิน ป้าเสียดายครับไม่เป็นไร ผมมันมีของรีให้เรื่อยๆเลยไหม เจ๋งนะ รีในอีก19 วันโอเค นะ หมดแล้ว มีแค่นี้แหละ <laughs> มีแค่นี้ใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหมเป็นจีคุง โอเคน่าจะไม่มีแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะมาแบบสั้นๆไวๆครับ ได้ให้ดูทั้ง4รอบเนี่ย โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ Zenless Zone Zero นะครับผมสำหรับ part นี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ละ เจอกัน